ตอนนี้นะคะไปเช็คอุณหภูมิหัวใจของมาร์ชจุฑาวุฒิกันดีกว่าค่ะว่ามีลมพัดหวนกับนักแสดงสาวปันปันสุทัศตาจริงหรือเปล่า
หนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิยอมรับเต็มปากนะคะว่ากลับมาสานสัมพันธ์กับนักแสดงสาวรุ่นน้องร่วมสังกัดปันปันสุทัศตาอีกรอบจริงค่ะ หลังเลิกรากันไปเมื่อปีก่อนด้วยเหตุผลว่ายังเด็กด้วยกันทั้งคู่ แต่พอได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งในซีรีส์สุดฮอตก็ทำให้ความรู้สึกดีๆ กลับมาอีกครั้งค่ะ โดยหนุ่มมาร์ชถึงกับออกปากว่าจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้น และก็คบกันในสายตาของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายค่ะ
น้องเขาก็ยังเด็กกันนะแล้วคุณพ่อคุณแม่แบบเหมือนก็ต้องรับรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยทำอะไรก็ต้องแบบว่าเคารพคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยอะไรเงี้ยก็มีอะไรก็พยายามแชร์กับคุณพ่อบอกนู่นบอกนี่เวลาจะไปไหนหรือว่าเกิดเรื่องอะไร อะไรเงี้ยก็พยายามแชร์กันครับยอมรับว่า2 ปีที่แล้วมันก็อาจจะเด็กอะไรเงี้ยแบบ ใช้อารมณ์อะไรงี้บ้างอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนตอนนี้เราก็โตขึ้นมาโตขึ้นมาค่อยๆเรียนรู้กันมากขึ้นเรื่อยๆค่อยๆเข้าใจกันมากขึ้นต่างคนต่างช่วยอะไรมันก็ค่อยๆดีขึ้นครับ
แม้รักครั้งนี้อาจจะขัดใจแฟนคลับบางส่วนไปบ้าง แต่หนุ่มมาร์ชก็ขอบคุณแฟนคลับส่วนใหญ่ ที่ให้กำลังใจเขาและสาวปันปันมาตลอดค่ะ